สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากคุณลุกหลายรอบแล้วไง
เข้าก่อนแล้วค่อยถ่ายแล้วกัน
โอเค
ขอโทษนะจ๊ะ
ไม่เอาอยู่ตรงนี้
โอ้ยน้องไม่ตรงกลาง
ไม่ต้องไม่ต้องกลางเอามึงแรก
อย่าตีกัน
อย่าชนนะอย่าชนใคร
เข้ากล้องนะแจ็คกี้โอเคเนาะโอเค เริ่ม ถามณเดชน์ก่อนค่ะให้พูดถึงงานนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้เหมือนเป็น
ครับวันนี้ก็มางาน The Miracle of Happiness ครับ by AOT นะครับก็เป็นงานของการท่าอากาศยานนะครับผมในหลายแห่งนะฮะในทั่วประเทศไทยก็วันนี้มารวมตัวกันด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คืออย่างเช่นสิทธิพิเศษที่สามารถที่จะลูกค้าของ AOT เนี่ยสามารถที่จะเรียกได้ว่า ช็อปของข้างในนะครับผมกินข้าวมาที่สุวรรณภูมิมารักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชข้างล่างหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ลุ้นในการที่จะ ชิงโชคของรางวัลนะครับและรางวัลใหญ่สุดก็คือ รถยนต์คันหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็มาเป็นสัมพันธ์ให้กับเขาด้วย
ค่ะเรียกว่านักช็อปหรือคนที่ชอบช็อปชอบเดินทางนี่ห้ามพลาดเลย
จริงๆแล้ว
เป็นโชคสองต่อ
เป็น โชคดีของแฟนๆการท่านะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้จำกัดแค่ว่าต้องเป็นคนที่มีตั๋วเครื่องบินเท่านั้น
ค่ะ
คือคนที่จะอยู่แถวนี้หรือว่าอยากจะมาช็อปที่สุวรรณภูมิเพื่อจะชิงโชคก็มาได้เลยไม่จำกัดว่าจะต้องแบบว่ามีคนที่สำหรับนักเดินทางอย่างเดียวนะครับผมใช่
อืม ถามถึงถามโอเคถาม
เดี๋ยว โอเคขอบคุณครับ
โอเคถามถึงงานนี้ตรงนี้ถ่ายละคร
ใช่ครับใช่ครับถ่ายเล่รักสลับร่างครับผมกับน้อง
อยู่ใช่ไหมคะถ่ายเรื่องอะไรมั้ง
เออ
ถ่ายเรื่องเดียวเลยตอนนี้หรือว่า
ญาญ่า เรื่องเดียวครับเรื่องเดียวของพี่แอนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเมื่อไหร่นะก็เดี๋ยวจะรอ
อืมยังไม่มีคิวเปิดกล้องเหรอครับ
ยังไม่มีคิวเปิดกล้องครับแต่จะมี fitting เร็วๆนี้ครับ
อืม
อื ม
ไม่แน่ใจว่ายังไงเดี๋ยวต้องดูกันพี่แอนอีกทีให้พี่แอน
อืม
แต่คือภายในปีนี้แน่นอน
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อืม
ครับ
จับคู่กับใครคะเรื่องนี้
กลับมาเจอกับน้องเอย่าครับผมใช่
อืม
ยังเลยครับพี่
ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหม
ผมก็ไม่ใช่ที่เขา Cloud Princess อะไร
อ่า
อืม
สักอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ภาษาไทยเรายังไม่ได้
ว่า ชื่อภาษาไทยคืออะไรครับผมใช่
อืม
อืมอืมเล่ลับนี่คือ ถ่าย
เล่นลับก็ถ่ายคู่กับน้องญาญ่าเหมือนกันครับ
ถ่ายเสร็จใกล้เสร็จกันคะ
ยังครับยังครับก็อีกสักพักหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่า
อืม
ด้วยมันมีฉากที่ฉากบู๊ฉากสลิงฉากอะไรเงี้ยที่มันค่อนข้างต้องใช้เวลาถ่ายทำกันค่อน
อืม
อืม
ข้างนาน ก็บางคิวก็ถ่ายไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยแบบต้องเพิ่มอีกวันวันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะถือว่าเป็นละครที่ค่อนข้างโหดหรือยากสำหรับเราที่สุดเลยไหมคะสำหรับเรื่องนี้
อืม
หลายๆอย่างทั้งบทบาททั้ง
ด้วยใช่ครับเพราะว่า
เรื่องอืม
คือต้องเล่นเป็นผู้หญิงด้วยครับผู้หญิงจากข้างในนะ
อืม มีติด
แล้วเอามันออกมาข้างนอก
มีติดบ้างไหม
ติดกลับบ้าน
ติดนี่ติด
อืม
จริงวะ
เลยใช่ครับผม
เออ
ก็แต่มันก็สนุกดีนะครับมันก็ท้าทายดีนะแต่ก็
อ่าฮะ อืม
คงไม่ติดถึงกูไม่กลับหรอกมั้งอะไรเงี้ย
มีคนแซวไหมคะที่บอกว่าติดความเป็นผู้หญิงออกมา
อาจจะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราคลุกคลีอยู่กับ พี่ๆหลายๆคนนะที่แบบว่าแบบตุ้งกระติ้งหน่อยอะไรเงี้ยก็
เออ
อืม
เออ
พอที่จะ เรียกได้ว่าเพิ่มอะไรให้มันสนุกสุขได้
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็จริงๆก็
เออ
ยังบนพื้นฐานของความเป็นผู้หญิงมากกว่านะครับจะไม่ใช่แบบว่าเป็น
อืม
ตุ๊ดเป็นกระเทยที่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ
เออ เออ ยืนยันว่าไม่มีเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจเนาะ
ลองไปดูเอาครับลองอาจจะเชื่อก็ได้ว่าผมเป็นแบบนั้นเลย
<laughs> ไม่หวั่นไหวนะ
ไม่หวั่นไหวครับ ขนลุกเหมือนกัน
อ่ะ
มีไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร
อ่า GQ
ว่า มีแฟนแล้ว
อ๋อก็ขำๆครับไม่มีอะไรฮะก็เขาถามสุดท้ายว่า
เออ
คำตอบที่ตอบไปทั้งหมดเป็นจริงทั้งหมดหรือเปล่าหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จะบอกว่าไม่จริงคือคำถามนั้นหรือไหม
ก็ต้องไปดูเอา แล้วกันว่าเป็นยังไง
แต่เหมือนคนแฟนคลับก็แบบแอบรีชแล้วว่าแบบว่าตอบว่า
อืม
อ๋อ
มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นขำๆครับมุกขำๆเนี่ยครับพี่
อืม
ตอบจากใจจริงหรือเปล่า
คิดเอาเองครับผมตอบไปแล้วครับผม
<laughs> อืมค่ะ
คำตอบจริง
เออ
ฮะ
คำตอบนี้จริงหรือไม่จริง
ไปดูครับไปดูครับไปดูเอา
ถ้าคนจะคิดว่ามันแบบว่าตามนั้นเลยก็โอเค
แล้วแต่ใช่ครับใช่ก็ คิดได้หลายอย่างนะครับ
แล้วจากคลิปนั้นลงไปแล้วมีคนแบบมาถามแซวเรา
เออมีคนมีมาแซว
ไม่มีเลยครับมีพวกพี่เลยครับ
เวลาแซวเวลาคนแซวนี่เขินหรือยังไงไหมณเดชน์
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับแต่หูแดงนะไม่ครับ
แฟนคลับเฮลั่นเลยไหมคะณเดชน์
แต่ว่ายอมรับไกล
ก็จริงๆก็คงไม่ยอมรับอะไรหรอกครับ
อืม
ก็รู้ๆกันอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ก็คงไม่ต้องพูดอะไร
อืมค่ะล่าสุด
ยาย่าใช่ไหมคะ
ๆแล้วจะเขิน
ฮะ
ยายา
ๆยาย่าใช่ไหม
<laughs> ก็ตามนั้น
อะไร
ตามนั้น ค่ะเหมือนมันมีหมอดูเนอะที่แบบว่าเหมือนแบบเขาดูว่าแบบทำนายทายทักว่าเราสองคนเหมือนแบบเป็นเนื้อคู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในชาติที่แล้ว
นี่เออรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้มันก็ตามเรื่องเร้นลับสลับร่างหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเล่นลับสลับร่างก็คือชาติที่แล้วเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันใช่ไหม
อุ้ย อืม
แล้วก็ชาตินี้ก็เลยต้องมาแบบมาเจอกันต้องมาเรียนรู้
อ๋อ
เรียกว่าความชีวิตของซึ่งกันและกันเพื่อให้กลับมาเข้าใจกันเพราะในเรื่องมันทะเลาะกันตลอดอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อย่างชาตินี้ก็มีคนทำนายเหมือนกันว่าน้องเป็น
ใช่
และชีวิตจริงเราเคยมีคนแบบไปดูดวงหรือยังไงไหมคะสองคน
ยังไงบ้าง
ไม่นะครับส่วนมากก็เท่าที่รู้ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรมากกว่าเรื่องความรักไม่ค่อยดู
เออ
เพราะว่ามันก็ไม่รู้สิครับไม่ค่อยดูเท่าไหร่
แล้วพอเขาทายมาแบบนี้เราแบบ
อืม
ณเดชน์เป็นคนเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้พวกนี้ไหมคะแบบเรื่องดวงทำนายทายทัก
ไม่เคยดูเรื่องความรักอะ
เฮ้ยได้อยู่ได้
เออ
บุพเพสันนิวาสนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า
อ่าฮะ
เออ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมก็จะพอจะดูจะฟังเชื่ออยู่
อืม อืม
อืม
เหมือนเขา
อย่างที่
ประมาณว่าเหมือนถ้าสมมติมีการซื้อทรัพย์สินที่มันใกล้กันหรือว่าทำ
อะไรร่วมกัน
ทรัพย์สินร่วมกันอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเรวมที่มันเหมือนกัน
อืมที่เหมือนเกื้อหนุนกัน
ผมถือหลักอย่างหนึ่งว่าผมไม่ทำธุรกิจกับคนที่รู้จักเพื่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืมอืม
มันก็ผิดใจกันได้เลยก็เราเห็นหลายแบบมาตั้งแต่แบบคนที่เรารู้จักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักก็
อืม
นอกจากจะเป็นแบบต้องเข้าใจกันจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ทำอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่
อืม
พอมีคนเอาดวงคู่เราไปดูแบบนี้เราแบบยังไงบ้างคะแล้วบอกว่าเป็นเนื้อคู่ด้วย
เดี๋ยวนี้ก็หลายศาสตร์เหมือนกันนะครับผมบางคนก็จากเลขบัตรประชาชนเนาะ
เออ
เลขโทรศัพท์เลขอะไรจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีๆ
อืม
ที่เป็นการสร้างความเชื่อเป็นความสร้างความศรัทธาแล้วก็เป็นเหมือนเครื่องป้องกันตัวเองครับว่าเราควรจะทำแบบไหนทำแบบนี้ดีไหมหรือทำแบบนี้ดีแล้วก็ทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ศาสตร์พวกนี้เราเชื่อไหม
นี่
จริงๆเชื่อไว้ผมว่าไม่เสียอะไรเลยนะครับพี่มันก็ได้มาเรียกว่าระมัดระวังมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ไม่มีใช่ไหมคะที่แบบว่าจะซื้อที่ดินด้วยกันกับน้องหรืออะไร
บ้านใกล้พื้นที่บ้านใกล้กัน
ไม่มีครับ ยังไม่มีครับไม่มี ก็ ซื้อแยกเพราะว่า ไม่ได้ซื้อที่เดียว
อืม
อืม
แล้ว
ถามถึงเรื่องเรียนนิดนึงตอนนี้เรียนโท
ใช่ครับ
เรียนกี่ถึงไหนแล้วคะ
ก็เพิ่งหมดปีหนึ่งไปของ ปีแรกนะของปโท
เรียนหนึ่งปีผ่านไป
ใช่ครับ
อืม
จริงๆก็ยังไม่กะว่าจะให้จบภายใน2 ปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ไหนจะละครนะแล้วเป็นละครพี่แอนเปิดอีก
อืม
อืม
ตรงนี้อาจารย์ก็ยังด่าเลย <laughs> ไม่ค่อย ติดงานไม่ค่อยไปเรียนอะไรเงี้ยครับแต่ก็พยายามที่จะ
อ่าฮะ
catch up ทีหลังตามส่งงานอะไรเงี้ยด้วย
อืมเราวางไว้ว่าเราจะเรียนให้จบภายในกี่ปีอะคะ
ก็ ของผมเรียนเนี่ยผมทำโปรเจกต์ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันครับ
อืม
ทำ หนังอะไรเงี้ยก็เหมือนกับตอนจบ ป.
อืม
ตรีแหละ
อืม
แต่ว่าก็มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะอาจจะมีสักปี2 ปีนับจากนี้นะครับผม
อืมอืมอืมคือตอนนี้คือหลังจากนี้คือมันเป็นช่วงทำโปรเจกต์อะคะหรือว่า
มันอยู่ในช่วง research อยู่ครับ
อืม
ครับยังไม่คือว่าบทก็ยังไม่ได้สักเล่มเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันต้องมันทำ research อะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับก็นัดประชุมกับทีมงานเรื่อยๆครับผมใช่
ต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่แค่ไหนนะเด็ก
ก็ไม่ใหญ่มากก็ยังอยู่ในความจำกัดความของนักศึกษาอยู่ผมก็ไม่ได้แบบ
อืม
professional อะไรขนาดนั้นนะครับก็อาจจะมีผิดพลาดอะไรบ้างแต่ก็เราพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม
ส่วนหนึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยด้วย
อืม
นะฮะมันไม่ใช่หนังภาพยนตร์ที่จะแบบตลาดเลยหรือว่าอะไรเงี้ยมันคือหนังที่สร้างมาเพื่อทำเล่มนั่นเอง
อืม อืม อ่าฮะ
นะเพราะว่า เราก็ต้องอ้างอิงจากเล่มอยู่ดี
เราเริ่มเสนอกับทาง
ยังครับเดี๋ยวต้องทำอะไรให้มันคืบหน้าไปมากกว่านี้ครับผม
อืม
ยังเปิดเล่มไม่ได้ครับเป็นโดนเฉ่งแน่
<laughs> เราเอาประสบการณ์จากที่ปริญญาตรีหรือประสบการณ์ในการทำงานในวงการของเรามาทำต่อยอดยังไงกับ ปอโทยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าปัญหามันก็คือเรื่องเวลาเหมือนเดิมนั่นแหละครับที่ว่า
ที่จะทำโปรเจกต์ อืม อืม
บางครั้งก็เข้าคลาสได้บางครั้งก็อาจจะต้องลาเพราะว่าคิวละครผมก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรียนก็เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมฮะมันก็เลย ค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็ช่วงนี้ก็เหลือแค่ประมาณแบบวิชาก็อยู่สองวิชา
อืม
นะฮะก็แป๊บเดียวก็คงจะจบ
ไม่ท้อไม่ถอยไม่วางเนอะไม่แบบ
ไม่ ท้อครับไม่ท้อครับก็สนุกดีครับ สนุกดีมันก็ท้าทายดีครับผมก็เป็นอีก รสชาติหนึ่งของชีวิตในการที่แบบ คือก็ทำงานแล้วแต่ว่าต้องมาเรียนด้วยอะไรมันก็ถือว่าท้าทายตัวเองด้วยอะไร
อืม
มันก็ยากเหมือนกันพี่ไม่ใช่ง่ายๆ
ปรึกษายาย่าไหมคะหรือว่าคุยกันไหมคะเพราะน้องเขาก็เรียน
ก็มีถามอะไรกันบ้างแต่ก็คนละสายอยู่แล้วนะ
เขา อืมอืม
น้องก็ไม่รู้น้องจะไปเรียนอะไรต่อ
อืมอืมโอเคเนาะได้ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ โอลิมปิกเมื่อไหร่
อีกเมื่อไหร่วะ